เฟิร์นคิดตอนนี้ได้แต่ถามตัวเองว่า
ว่า
ฉันจะออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งไปทำไม
เออแล้วมันยังไง
ถ้ามึงจะเลือกคนดู Netflix เนี่ย ฉันจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทำไม
มันไม่ดีหรือยังไง
มันไม่ดียังไงแล้วจะตื่น 6-7 โมงเช้าทำไมถ้ามึงจะเลือกอีที่นอน8ชั่วโมงนอนตายแล้วตื่นขึ้นมาล้างแปรงเท่านั้นเองอ่ะ ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายให้ยังไงฮะ
เล่นอะไร
อ๋อหนูเล่นที่ว่าอย่างนี้ค่ะคุณน้าถ่ายอะไรเล่นหน้าท้องเล่นหน้าท้อง
อ๋อลูกกิ้ง ลูกกลิ้งออนไลน์ลูกกลิ้งออนไลน์ ระวังนะใครซื้อลูกกลิ้งออนไลน์เนี่ยมาเล่นวันแรกถ้ามึงไม่ฟิตปากแตกนะครับ เพราะมันท้องมันต้องเกร็งท้องแล้วเบรกไม่อยู่ปากปุ๊บลงไปเลย
อ๋อ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
กูเนี่ยแหละครับ แล้วยังไงเล่นลูกกลิ้งกี่ที
10
10 ที 10 ทีนี่คือ เล่นทนุถนอมจิตใจ
กล้ามเนื้อยังไม่ทันจำเลยเลิกแล้วฮะ
ช่วงเย็นก็อาจจะมีอ่านหนังสือบ้างค่ะ
อ่านหนังสือ
หนังสืออะไร
อ่านหนังสือ
ภาษาอังกฤษค่ะหนูกำลังจะสอบภาษาอังกฤษอ่านหนังสือไว้ใช่
อ๋ออ่านหนังสือภาษาอังกฤษอ่านหนังสือแล้วยังไงพลบค่ำ
ข้ามก็อาบน้ำนอนค่ะพักผ่อนตามไลฟ์สไตล์วันหยุดค่ะคุณน้าแบบวันหยุดคือพักผ่อนเราก็คือนอนค่ะ
อุ้ย เนี่ยถ้าที่ฟังดูนะฮะ วันหยุดเนี่ยให้เวลากับตัวเอง ออกกำลังกายอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองและพักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อจะเตรียมตัวทำงานวันจันทร์ดีมากเลยดีมาก
คุณน้ารวบยอดได้ดีมาก
ดีมากเลย เอางี้พันยังไงพันวันอาทิตย์อันแสนเรียบง่ายคุณตื่นกี่โมง
คือปกติหนูทำงานเป็นฟรีแลนซ์เงี้ยค่ะก็คือเวลานอนนะคะบางทีมันจะเป็นช่วงเช้าเพราะว่าบางทีงานของหนูมันจะเป็นช่วงตี
ฮะ
3ตี 4ตี 5ทีนี้ถ้าวันนั้นเป็นวันหยุดอะบางทีก็อาจจะ plan ว่าพอว่างปุ๊บนับจากนั้นไปประมาณ8ชั่วโมงนอนประมาณ8-9ชั่วโมงค่ะตื่นก็จะเป็นช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะตื่นมาตอนบ่ายๆแหละเพราะว่าคือพูด่ง่ายๆว่าจากวันที่ทำงานหนักขอหลับเต็ม8ชั่วโมงตื่นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วยังไงต่อครับ
พอบ่ายแล้ว ใช พอบ่ายตื่นมาก็ต้องเคลียร์ของอุปกรณ์ที่แต่งหน้าค่ะต้องเช็ดทำความสะอาดต้องล้างแปรง
ทำความสะอาดอุปกรณ์ทำมาหากิน
ใช่ ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะว่างอาบน้ำกินข้าวแล้วก็อาจจะดู
อ๋อโอเค
Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เปิดพวกทีวีเปิด Netflix ดู
แต่ถ้าสมมติมีวันหยุดมากกว่านั้นก็อาจจะแบบมีเวลาออกไปข้างนอกบ้างค่ะช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายมีไหมกิ้งลูกกิ้งไหม
ส่วนใหญ่จะชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แบบว่า ชอบไปเล่นที่สนามค่ะ
เล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วมีอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองไหม
ไม่ค่อยอ่านหนังสือแต่ฟังพอดแคสต์ค่ะ
อ๋อ ผมว่าได้แล้วแหละผมว่าเอาจริงๆทั้งสองสาวก็เล่าในสิ่งที่ตัวเองเป็นแหละ เอาละหนุ่มโสดฟังดูเหมือนเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายขึ้นเลย เพราะนั้นดับไฟหนึ่งคน พาคนที่ใช่มาเจอเราโอเคไป เก็ตใช่ไหมครับ
โอ้ my god โอ้ยเกา โอ้ยเกา โอเคค่ะเวลาเราตีกอล์ฟแล้วปวดเมื่อยอะ
ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เฟิร์นเฟิร์นคิดตอนนี้ได้แต่ถามตัวเองว่า
ว่า
ฉันจะออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งไปทำไม ถ้ามึงจะเลือกคนดู Netflix เนี่ย ฉันจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทำไม
มันไม่ดีหรือยังไง
มันไม่ดียังไงแล้วจะตื่น 6-7 โมงเช้าทำไมถ้ามึงจะเลือกอีที่นอน8 ชั่วโมงนอนตายแล้วตื่นขึ้นมาล้างแปรงเท่านั้นเองอ่ะ
และทุกคนก็คือวีนว่าพวกมึงเพิ่งมา มึงออกแล้วเหรอ
เขายืนมาครึ่งซีซั่นแล้วเนี่ยจนนี่เปลี่ยนเพื่อนมา2 รอบแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้
นั่นแหละ เอาละเพราะฉะนั้นฟรองผมจะมอบอำนาจสูงสุดให้กับคุณนะครับ ใช้มือที่ถนัดชี้ไปผมนับ1 2 3สั่งเลยไปเดทกันพร้อมนะ1 2 3
ไปเดทกัน
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความสุขแมชมันดีแบบนี้ไม่คบกันไม่โคตรเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ